สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับครูตั้มก็จะมาสอนเกี่ยวกับการลง วิดีโอลงในช่อง YouTube นะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับสำหรับคนที่สร้างบัญชีไว้อยู่แล้วนะครับ ส่วนบัญชีที่เราจะใช้เนี่ยก็เป็นบัญชี Google นะครับ บัญชี Google นะครับ นักเรียนก็ไปคลิกที่เรามาที่หน้าของ ช่อง YouTube เลยนะครับ มันจะขึ้น หน้าต่างบัญชีของเราขึ้นมานะครับ เราก็ไปคลิกปุ่มนะครับ create คลิกปุ่ม create หนึ่งครั้ง จากนั้นมันก็จะขึ้น เมนูมาให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกเป็นอัปโหลดวิดีโอนะครับ เลือกเป็นอัปโหลดวิดีโอ จากนั้นก็ มันจะขึ้นหน้าต่างนะครับ ขึ้นหน้าต่าง select file ขึ้นมานะครับหน้าต่างอัปโหลดวิดีโอ เราจะทำการ drag แล้วก็เอามา ลากมาวางไว้ที่นี่ก็ได้ หรือเราจะทำการเลือกไฟล์ก็ได้ นะครับ ในที่นี้นะครับครูขอยกตัวอย่าง อัปโหลดวิดีโอสักหนึ่งตัวนะครับ ก็คลิก Open ครับ จากนั้นนะครับเราก็ ไปใส่รายละเอียดนะครับ รายละเอียดเข้าไป title ก็จะเป็น ใส่รายละเอียดเข้าไปแหล่งท่องเที่ยว ท่องเที่ยวยโสธร ใส่รายละเอียดครูอาจจะใส่ว่า ท่องเที่ยววังมัจฉา โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ตัวอัปโหลด เป็นหน้าต่างของวิดีโอนะครับ ถ้าเรายังไม่มีเรายังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ต่อไปมันก็จะถามว่าวิดีโอที่เราสร้างขึ้นเนี่ยมันเป็นวิดีโอสำหรับ เด็กหรือเปล่านะครับ ถ้าเรา ใช้สำหรับเด็กเราก็ตอบว่าใช่นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำเพื่อ ให้เด็กนะครับ ไม่ได้มีสิ่งล่อแหลม ถ้ามีสิ่งล่อแหลมนะครับ เราก็ตอบว่า no นะครับ แต่ถ้าไม่มีสิ่ง ที่เป็น ล่อแหลมกับเด็กนะครับ ก็เราก็ตอบ yes นะครับ ในที่นี้เราจะตอบ ในที่นี้ครูตอบ yes แล้วครับ yes it made for kids หรือ ในสถานที่ท่องเที่ยวมันอาจจะไม่สำหรับเด็กก็ได้นะครับ ต่อไป show more show more ก็ วิดีโอนี้ประกอบไปด้วยโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่าไม่ได้มีนะครับ เราใส่แท็กก็ได้นะครับ ใส่ไม่ใส่ก็ได้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกเป็น อันนี้เป็น category นะครับ category มัน ให้เราเลือกสำหรับตัวนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เราเลือกว่าเป็นหมวดไหนดี Travel แล้วกัน Travel Event Comment and Rating นะครับ ก็ เลือกนะครับอนุญาตให้คอมเมนต์ได้ หรือใครจะปิดคอมเมนต์ก็ disable comment นะครับ ก็ next ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำการตรวจสอบวิดีโอของเรานะครับ ว่าวิดีโอของเรามีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ จากนั้นก็คลิก next ครับ คลิก next ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะถามว่าวิดีโอของเราเนี่ยมันสำหรับ คุณจะให้เป็นตั้งเป็น private ไหมเป็นส่วนตัวไหมเอาไว้ดูเองหรือเปล่า หรือว่า สำหรับคนที่มีลิงก์หรือเปล่านะครับ หรือสำหรับคนที่ ตั้งเป็นสาธารณะหรือเปล่า ก็คือดูได้ทั่วไป นะครับ ตั้งเวลาไหม ตั้งเวลาในการ ในนี่ไหม ถ้าเราไม่ตั้งเราก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ จากนั้นวิดีโอเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ แต่ถ้าวิดีโอของเรามันยาวหน่อยนะครับ มันก็จะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเยอะนิดหนึ่งนะครับ ในที่นี้วิดีโอของครูมีแค่1นาที33วินาที33วินาทีนะครับ ก็ไม่ ใช้เวลาอัปโหลดนาน นะครับ มันก็จะมีลิงก์ให้เราสำหรับไปแชร์นะครับ เราก็ Copy ลิงก์ไปแชร์ เพียงเท่านี้เราก็สามารถทำการอัปโหลดวิดีโอของเราได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ